2เบรกแล้วเริ่มกันที่ข่าวเบาๆแล้วก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับเป็นเรื่องของ รถคันหนึ่งเข้าไปเติมน้ำมันนะครับแล้วก็ ไม่จ่ายตังค์นะฮะ
หนีเลยเหรอ
เฉยเลยหนีเลย
เออ
อันนี้เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันที่สี่แยกเกษมพลนะหมู่ 5 ตำบลพลูตาหลวงที่สัตหีบนะครับ ชลบุรี ซึ่งทาง พนักงานปั๊มเนี่ยเข้ามาแจ้งความกับตำรวจว่ามี Toyota Fortuner สีดำนี่นะฮะท่านผู้ชมดูนะฮะคันนี้นะครับ
โอ้ ครับ
หมายเลขทะเบียนกอ847ชลบุรีมาเติมน้ำมันนะครับดีเซล แล้วก็บอกเติม1,000คนขับเนี่ยเป็นคนที่สวมแว่นตาสีดำน้องก็เติมไม่เรียบร้อยแล้ว
อ้าว
นี่ฮะยังไม่ได้เก็บเงินไปแล้วฮะน้องก็ถามแคชเชียร์พี่เขาจ่ายแล้วเหรอ ปรากฏว่ามันยังไม่จ่ายมันไปแล้วรถคันสีดำนะฮะ ดูอีกทีนะฮะ นี่นะฮะ ก็เติม
ครบ
น้ำมันนะฮะ
ครบ1,000ปุ๊บ
นี่ฮะ
เอาหัวจ่ายไปเก็บ
ก็เก็บสาย หัวจ่ายไปเก็บแล้วก็ปิดฝา เรียบร้อยแล้วจะเดินมาที่ กระจกนะฮะเพื่อจะเก็บเงินมันก็ไปน้องก็ตอนแรกก็งงเขาจ่ายแล้วหรือเปล่า
ดูน้องเขาไม่น่าเขาไม่ตกใจนะ
พอรู้ว่ายังไม่จ่ายปุ๊บเนี่ยนะฮะ
ดูน้องเขางงๆเออ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามฮะ เดี๋ยวดูภาพต่อมามีขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามนะแต่ไม่ทันแล้วครับ รถคันนี้ไปแล้วนะครับนี่ฮะ
มันจะไปทันได้ยังไง
เดี๋ยวมีภาพกล้องวงจรปิดนะฮะ
อืม
ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามด้วยนะครับแต่ว่าภาพจากกล้องวงจรปิดก็จับได้จับภาพรถคันนี้ได้ทุกมุมนะครับ
อืม
ก็ประสานกรมการขนส่งทางบกเพื่อขอทราบประวัติและชื่อเจ้าของรถคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ก็คาดว่าจะสามารถติดตามตัวผู้ที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายได้นะฮะ
อืม
นี่ฮะ
แต่ดูจากรถแล้วไม่น่า
นี่ฮะนี่ฮะ
เออ
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามไป นะฮะ
ซ้อนท้ายไปเลย ไม่ทันใช่ไหม
ไม่ทันนะ
เขาออกไปตั้งนานแล้ว ดูจากรถที่ใช้ไม่น่าจะโกงนะแค่1,000อะ
พอ
โอ้ หรือว่าลืมพอเติมเสร็จปุ๊บใจลอยนึกว่าจ่ายไปแล้ว
1,000
<laughs> ขับออกไปเลย
อย่างนี้ถือว่ามีความผิดนะฮะ
นะ
สมมติว่าถูกจับได้เนี่ยแล้วก็บอกโอ๊ยโทษทีลืมแล้วก็จะเอาเงินมาให้เนี่ยผิดแล้วนะฮะ
อืม
ถือว่าทำความผิดแล้วนะฮะ
หรือ ถ้าลืมเนี่ยน่าจะนึกออกกลับไปบ้านน่าจะนึกออก แล้วต้องย้อนกลับมาที่ปั๊มแล้วก็เอาเงินมาคืนให้เขา
ใช่ใช่
นะฮะ